สวัสดีค่ะทุกคน 여러분 안녕하세요. 영인 잉이에요. 오늘의 컨텐츠는 속어, 유행어, 은어, 태국어로 คำแสลง slang, 영어도 slang이라고 하는 것 같아요. 그러니까 몇가지 젊은 한국인들이 자주 쓰는 유행어, คำแสลง에 대해서 이야기하려고 하는데요. วันนี้เอาคำศัพท์แสลงที่วัยรุ่นเกาหลีใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันมาบอกกันนะคะ 아, 이 말이 태국어로 하자면 뭐라고 할까? 궁금하는 한국 친구들, 여러분 같은 분? 여러분한테 함께 살펴보도록 할게요.ส่วนเพื่อนเกาหลีที่สงสัยว่า เอ๊ะ คำเนี้ยในภาษาไทยเนี่ยมันมีหรือเปล่า แล้วถ้ามีมันคือพูดว่าอะไรนะคะ ก็มาลองดูกันเลย คำที่หนึ่ง 꿀잼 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 많이 쓰는 거죠? ใช้กันเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ 태국어로 สนุกเวอร์ สนุกสุดๆ โคตรสนุก โคตรมัน มันเวอร์ ในพจนานุกรมภาษาเกาหลีนะคะ 꿀잼 꿀잼 เนี่ยก็คือ 꿀재미 เป็นคำย่อของ 꿀재미 ก็คือ 매우 재미있다 매우 재미있음을 비유적으로 이르는 말 ก็คือเป็นคำย่อที่มาจากคำว่า 매우 재미있다 โคตรสนุก สนุกมากๆ มันมากๆ 꿀 สุดยอด สุดยอดแห่งความดีเลิศประเสริฐศรีดีงาม เยี่ยม แจม มาจาก 재미 สนุก ตลก สนุก มัน แบบนั้นนะคะ อ่ะ 어떤 분들이 สนุก 재미 하고 ตลก 웃기다 하고 뭐가 다른지 이제 알게 될 거예요. สนุก은 재미가 있다. ตลก은 웃게 하는 거예요. 웃기다. 우리가 웃으면서 아, 그거 웃겨. มันตลกมากอ่ะ <laughs> 그 다음 단어 탕진잼. 이런 말도 유행하죠. 태국어로 สายเป라고 할 것 같아요. สายเป โอ้ยเธอนี่สายเปเลยนะ 탕진잼 ก็คือสายเป ในพจนานุกรมภาษาเกาหลี บอกว่า 소소하게 낭비하며 느끼는 재미 ในที่นี้หมายความว่าเป็น 재미 ความสนุกสนานที่มัน เล็กๆน้อยๆ แล้วมันก็สิ้นเปลืองนะคะ ฟุ่มเฟือย 낭비하다 소소하다 เล็กน้อย ยิบยิบย่อยๆ ไม่สำคัญอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญอะไร แต่มองว่ามันดีหรือทุ่มเทกับมัน โดยที่แบบมันสิ้นเปลืองด้วยนะคะ นั่นก็คือสายเปย์ใช่ไหมคะ อาจจะใช้เงินโดยแบบไม่ได้คิดอะไรมากมาย เรามีเราก็หรือมีน้อยอะไรก็ตาม แต่แบบว่าโอเคที่จะแบบเปย์ไป เราก็เปย์นะคะ 탕진잼 คำต่อมาอันนี้ก็ใช้บ่อยแล้วก็เห็นอย่างใน Instagram นะคะ เขาก็ใช้เป็นแฮชแท็กอะไรอย่างนี้เลย ในกรณีที่เวลาเราทำอะไรแล้วมันแบบหลุดโลกสติแตกไปแล้วแบบนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่มันแบบหลุดโลกอะ멘붕คำนี้เป็นคำย่อของคำว่า mental 붕괴 mental 붕괴 멘붕 태국어로 สติแตก หลุดโลก 정신붕괴와는 사용되는 의미가 다르다. mental ก็เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ จิต จิตใจทางด้านจิตใจ ไม่ใช่ทางด้านร่างกายนะคะ ทางด้านจิตใจ mental 붕괴 พังทลาย ล้มระเนระนาดอะไรแบบนั้นนะคะ ก็คือเหมือนจิตใจมันพังทลาย มันสติแตกไปแล้ว หลุดโลกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรที่มันหลุดโลกสติแตกไปเราก็แบบ <gasps> อ้อเมนบุง คำต่อมา คิงค่ะ ควีนค่ะ คิงค่ะ ผู้ชายฮอต ควีนค่ะ ผู้หญิงฮอต อันนี้ก็คือ 외모가 특히 빼어난 남자 또는 여자 ก็คือผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยดี โดยเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยคือโดดเด่น สวย งามขำ หล่อจัดมากๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า 외형이 준수한 사람 ก็คือคนที่มีบุคลิกภายนอกสง่างามภูมิฐานยอดเยี่ยมโดดเด่นนั่นเองนะคะ ผู้ชายฮอต ผู้หญิงฮอต ต่อมาสำหรับคนที่หุ่นดีเลิศนะคะ เซ็กซี่หรืออะไรก็ตาม ก็จะบอกว่า 몸 짱 몸 짱 มม จาง หุ่นดี slender 몸이나 몸매가 다른 사람들보다 뛰어나게 좋은 사람 몸 ร่างกาย แต่ถ้าเป็น몸매 รูปร่าง หุ่น 뛰어나다 โดดเด่น ยอดเยี่ยม ล้ำเลิศ มันดีเด่นนะคะ มันเหนือคนอื่นเขา 몸 짱 이거는 태국어로 หุ่นดี 그 다음 단어 유행어죠. 존예, 존잘, 존예, 존잘. 이거는 깊게 깊이 설명할 필요 없는 것 같은데 존나 예쁘다의 줄임말 คำนี้นะคะก็คือเป็นคำย่อของคำว่า 존나 예쁘다 존나 ตัวนี้นะคะส่วนใหญ่จะใช้ในในภาษาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะมันเหมือนกับการที่อะไรที่มันโคตรๆแล้วอะมันสุดๆมันแบบสุดยอดแห่งความนั้นๆนะคะอย่าง존나 예쁘다ก็เลยแปลว่าโคตรของความสวยแบบสวยมากๆไม่รู้จะพูดยังไงมันสวยมากหรือชนชัยก็คือมาจากชนหน้า잘생겼다 잘생겼다ตัวนี้นะคะหลายคนอาจจะทราบนะคะแปลว่าหล่อนั่นเองหล่อเหลาเอาการสำหรับผู้ชายเวลาผู้ชายดูดีหรืออะไรหรือหล่อนะคะเราจะใช้ว่า잘생겼다 존나 잘생겼다ตัวนี้ก็คือโคตรของความหล่อนะคะหล่อมาก존나 예쁘다 존예 존나 예쁘다สวยมากโคตรสวยชน잘ชน잘ตัวนี้존나 잘생겼다หรือ존나 잘한다ก็คือทำได้ดีมากๆสุดยอดสุดยอด정말 잘한다ทำดีมากๆชนเยชน잘สวยมากหล่อมากสวยโคตรโคตรหล่อโคตร 제 생각에는 존나 태국어로 하자면 코 코 그 다음 단어 공주병 อาการของคนที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง 오, 이거 태국어로 엄청 길어요. 젊은 여성이 마치 자기 자신이 공주처럼 예쁘고 고귀하다고 착각하는 말. คำนี้ในพจนานุกรมภาษาเกาหลีอธิบายแบบนี้เลยนะคะ ก็คือผู้หญิงอ่อนเยาว์ผู้หญิงเด็กหรือวัยรุ่นผู้หญิงที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยสวยแล้วก็ประเสริฐเลิศหรูประเสริฐดีงามเลิศเลอค่าเหมือนเจ้าหญิงนะคะ เขาจะเรียกว่าคนนั้นมีคงจูพยองอาการของแบบการติดคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงนั่นเอง ชักกักขดะเข้าใจผิดนะคะ คือสำคัญผิดไป คิดไปเองว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้เป็นในพจนานุกรมอธิบายนะคะ แต่ว่าง่ายๆในภาษาไทยของเราก็คือแบบโอ้เนาะคงจูพยองคงจูพยองเนี้ยเธอนี่มีอาการแบบหลงตัวเองเนาะ คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงเนาะ อะไรแบบนี้นะคะ พยองคือแปลว่าโรคนะคะ ก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นโรคเจ้าหญิง แปลสั้นๆคือโรคเจ้าหญิงใช่ไหม แต่ในความหมายของคำนี้ก็คือเหมือนการที่ผู้หญิงคนหนึ่งคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง หลงตัวเอง คิดไปเองว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง แล้วก็จะต้องได้ทุกอย่าง เป็นเจ้าหญิงที่สวยงามสง่าเลอเลิศกว่าคนอื่นเขา แล้วก็จะต้องได้ทุกอย่าง ซึ่งมันในความจริงมันไม่ใช่อะเนาะ อืม คำต่อมา จักนำ จักนำ อันนี้ก็คือคนที่เราไปแอบรักเขาข้างเดียวนะคะ ผู้ที่ชอบที่รักข้างเดียวนั่นเอง เราไปแอบรักเขา เขาไม่ได้รักเรา เราก็เรียกเขาว่าเขาเป็นจักนำ 짝사랑의 대상이 되는 남자 ผู้ชายที่ถูกรักข้างเดียว เช่นถ้าเราแบบว่าตอนนี้มีคนที่เราแอบชอบเขาอยู่คนเดียวนะคะ คนคนนั้นก็คือจักนำของเรานะคะ วันนี้ฉันจะสารภาพรักกับจักนำของฉัน ฉันจะไปสารภาพรักกับคนที่ฉันแอบชอบอยู่ แอบชอบข้างเดียวอยู่นะคะ 너무 좋아하는 짝남이 있는데 고백해야 할까? จะไปสารภาพรักกับคนที่ชอบมากๆอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย คนนั้นน่ะดีไหม คำสุดท้ายค่ะ โมโซล โมโซล โสดตลอดตั้งแต่เกิดนั่นเอง 모솔은 모태솔로의 줄임말이다. 모태솔로란 한 번도 이성 친구를 사귀어 보지 않는 사람을 지칭한다. อันนี้หมายความว่าเป็นคำที่ใช้เรียกคนที่ไม่เคยไปชอบเพศตรงข้าม หรือแบบไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย ตั้งแต่เกิดนะคะ โมเท ทารกในครรภ์แรกเกิด หรือว่าบอกเกิด โซโล โซโล เหมือนเพลงของเจนี่นะคะ โซโล่ ก็คือมาจากภาษาอังกฤษนะคะ แปลว่าโดดเดี่ยว เดี่ยว เดี่ยวเดี่ยวเลย ก็คือโสด อีสอง เพศตรงข้ามค่ะ ต่างเพศกัน อย่างเช่นถ้า อีซองของเรา เราเป็นผู้หญิงใช่ไหม อีซองของเราก็คือผู้ชาย เพศตรงข้ามนะคะ ซาควิดะ ตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้บ่อยเวลาที่เราจะขอใครคบหาด้วย ขอใครเป็นแฟนนั่นเองนะคะ แปลว่าคบหา 지칭하다 เรียก เอ่ย ค่ะ เอาละค่ะ ก็เอาคำศัพท์แสลงของวัยรุ่นเกาหลีมาบอกกันมาบอกเล่ากันประมาณนี้เลยนะคะ 자, 이 정도 제가 가져와서 여러분이랑 함께 잘 알아봤죠? 또 다른 알아두면 좋은 유행어가 있는지 빠진 말을 알려주시면 감사하겠습니다. ค่ะสำหรับเพื่อนเกาหลีที่อยากจะแนะนำคำแสลงหรือ유행어คำอื่นที่น่ารู้ที่ควรจะรู้ไว้นะคะ ก็บอกให้เขาคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างให้หน่อยนะคะ เราจะได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้ก็ถึงแค่ตรงนี้ค่ะ 이번 영상은 여기까지입니다. พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ 다음 영상에서 뵐게요. 바이바이. 안녕. สวัสดีค่ะ บายบาย